นะ อาจารย์ครับมันมีมัสอะละห์เกี่ยวกับเรื่องของอันมัสฮุอะลัลคุฟฟัยน์นะคือการเช็ดบน
ครับ
รองเท้าคุฟเนี่ยนะรองเท้าคุฟก็เป็นที่รู้ก็คือรองเท้าที่มันหุ้มข้อหุ้มส้นนะอาจารย์แล้วก็มันมีมัสอะละห์ที่เปรียบเทียบกันก็คือมัสอะละห์ของการเช็ดอัลญาวรอบัยน์ก็คือบนถุงเท้า
ครับ ครับ ครับ
นะพี่น้องก็เคยได้ฟังมาและเข้าใจมานะทีนี้ก็มีคำถามมาครับอาจารย์ครับ ว่า สวมถุงเท้าบางๆเนี่ยอาจารย์นะจะใช้วิธีเช็ดบนถุงเท้าได้ไหม เพราะคุฟเนี่ยมันหนาแล้วก็มันก็ยาวหุ้มข้อนะอาจารย์
ครับ บิสมิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัด เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการลูบเช็ดบนถุงเท้าแทนการล้างเท้าเนี่ย
ครับ
ประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่อุลามะเขาขัดแย้งกันพอสมควรอยู่แล้ว ทัศนะของนักวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาไม่อนุญาตให้เช็ดเลยแม้กระทั่ง บนถุงเท้านะครับต้องล้าง
อืม
เท้าตามขั้นตอนปกติ นะครับทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่คืออนุญาตให้เช็ดบนรองเท้าโคฟได้ บนรองเท้าโคฟก็คือรองเท้าที่ ตัดเย็บนะครับจากผ้าก็ได้หรือจากหนังอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะนิยมทำนะครับจากหนัง นะครับมีความหนาพอสมควร นะครับแล้วก็ใหญ่ยาวจนกระทั่ง หุ้มนะครับเลยพ้นข้อเท้าขึ้นมา แล้วก็ค่อนข้างจะมิดชิดนะครับมิดชิดจะเป็นวิธีผูกเชือกหรือติดซิปอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้เขาใช้วิธีติดซิปรูดซิปเอา
อืม
นะครับเหมือนกับรองเท้าคล้ายๆรองเท้าเขาเรียกรองเท้าทหาร
ครับ
นะที่มันรูดขึ้นมานะครับครบนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับ
เท้าอบอะนะ
หลายๆก็รองเท้าหุ้มคอกันแล้วกันนะครับรู้จักพี่น้องรู้จักแล้ว ในกรณีแบบนี้นะครับทัศนะของนักวิชาการจำนวนส่วนใหญ่นะเรื่องมัสอะละอันมัสลุโคฟเนี่ยคืออนุญาตเป็นที่ชอบโดยหลักการของศาสนา ปรากฏในหะดีษเยอะแยะเลยแต่ก็มีนักวิชาการอีกซีกหนึ่งที่เขาบอกว่า มันไม่น่าจะใช้ได้อันนี้เราละไว้เลยเพราะทัศนะเนี้ยเป็นทัศนะที่ย้อนแย้งกับตัวบทหลักฐานที่ซอฮีฮ์
อืม
ถึงแม้จะมีนักวิชาการอาวุโสบางท่านบอกว่าทำไม่ได้ก็ตาม
ครับ
นะครับแต่ว่าที่ถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามตัวบทหลักฐานก็คืออนุญาตท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตให้คนเดินทางนะครับลูบเช็ดบนรองเท้าโคฟเนี่ย3
สอน
วัน 3 คืนที่ติดกันเลยใช้สิทธิ์ได้ส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่เช่นอย่างช่วงนี้หน้าหนาวพี่น้องก็สวมรองเท้าโคฟแล้วก็ลูบเช็ดไปบนรองเท้าโคฟแทนการล้างเท้าตามขั้นตอนปกติได้1 วัน 1 คืน เนี่ยอันนี้มันมีอยู่ในข้อบัญญัติและในตำราฟิกทั่วๆไปฉะนั้นผมแนะนำให้พี่น้องเลือกใช้สิทธิ์ตรงนี้บ้างเป็นครั้งคราวพี่น้องอย่ารู้สึกมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเก่าจะใช้ได้หรือล้างได้แล้วไม่ล้างอะไรแบบนี้อันนี้คือความรู้สึกของพี่น้อง
อืม ไม่ล้าง
นะครับอย่าเอาความรู้สึกมา ก้าวก่ายในสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติในหลักการของศาสนา ในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮ์ตะอาลายุฮิบบุอันตุอตารุคอซุฮุหรือในบางอันยุตารุคอซุฮุอันตุตารุคอซุฮุกะมาตุตาอาซาอิมุฮุ แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงปรารถนาทรงประสงค์ทรงชอบที่จะเห็นข้อรุกซอข้ออนุโลมผ่อนปลนต่างๆถูกนำมาปฏิบัติถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดเหมือนกับที่เราถือปฏิบัติข้ออาซีมะข้อบังคับเดิมๆอย่างเคร่งครัด ฉะนั้นการลูบเช็ดบนรองเท้าโคฟเนี่ยเป็นรุกซอที่อัลลอฮ์อนุญาต นะครับรุกซออนุญาตให้ทำแล้วก็สมควรที่จะทำ ส่วนเรื่องของการเช็ดบน <coughs> ถุงเท้าเนี่ยนะครับนักวิชาการในฝ่ายที่เขาอนุญาตให้เช็ดบนรองเท้าโคฟได้เขาก็อนุญาตให้เช็ด
ครับครับ
บนถุงเท้าด้วยนะครับแล้วก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันก็คือ
วะอะลัยกุสสลามครับ
นะครับต้องเป็นซาติรอย
ถามคำถามเลยครับ
รองเท้าที่ใส่ถุงเท้าที่ใส่เนี่ยจะต้องปิดมิดชิด <coughs> ลิมฮัลลิลฟัรดก็คือบริเวณที่เป็นพื้นที่ ที่เราจำเป็นจะต้องล้างทั้งหมดเลย
ยังไงนะยังไงนะคำถามยังไม่
ก็คือตั้งแต่ปลายเท้าจนกระทั่งพ้นข้อเท้าขึ้นไปเลยตะตุ่มขึ้นไปอันนี้ถ้ารองเท้าโคฟนั้นปิดมิดชิด
มันจะหมดแล้วคือมันจะหมดยังไง
นะครับ ขึ้นไปจนกระทั่ง พ้นนะครับบริเวณหลังเท้าขึ้นไป
เอามาสำเร็จไปแล้ว
ส้นเท้าขึ้นไปแล้วก็จนกระทั่งถึง เลยข้อเท้าเนี่ยนะ <coughs> ไม่บางนะครับมิดชิดดี
แล้วตอน
และพี่น้องก็สามารถลูบเช็ดไปบนนั้นได้เลยนะครับปรากฏมี
ตอนบนบานนะเราเนียดยังไงฮะ
ตัวบทหลักฐานนะครับจากการกระทำของระดับซอฮาบะห์ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้นะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม